พี่ก็โดนยิง
โอ้โห งงชิบหาย
พี่ก็โดนยิงกลางทองหล่อเลย คนรถพี่สี่น้องชายพี่สามพี่สามคือกินเหล้านะกินเหล้าอยู่ที่ ร้านพี่คนหนึ่งก็นั่งกินลงมากัน ไอ้น้องคนที่ลงมาก่อนน่ะ เป็นเพื่อนของน้องชายน้องเพื่อนสนิทน้องชายพี่
ครับ
เขาก็ออกไปก่อน
ครับ
มันก็ไปมีเรื่องกับ
รถคัน
รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันก็ต้องไปด่ากันอยู่นั่นน่ะบังเอิญพี่ก็ออกไปทางเดียวกันพอดี
ตามท้ายไป
ตามท้ายไปก็ตามกันมาแบบ
มาเป็นขบวนเลยของเรา
เป็นขบวนเลย แล้วพี่ก็ลงไปคือจะไปดูอะว่ามึงทะเลาะอะไรกัน
เกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น
ไอ้ คนรถพี่สมัยนั้นเขาคนดูแลเขาใส่พวกซาฟารีอะ
ก็โหด
สมัยก่อนอะ
เป็นกาดด้วย
เออ ผู้พี่นี่ก็ลงไปพี่ก็ลงไปพอลงไปปุ๊บมันก็ยิงเลย7 เมตรไม่เกินมึงยิงปึ้งเลยอะแม่งไม่โดนเว้ย
ไม่โดนพี่
ไม่โดนไม่โดนใครเลยอ้าวไอสัตว์ที่ปืนปลอมนี่นาพี่ก็เลยเดินเข้ามาแม่งซัดอีก 2-3 ตุ้มพี่ก็ร่วงลงไปเข้า
เข้าขาเหรอครับ
เข่าพี่สองข้างแล้วก็ตรงหัวแม่เท้ามันซัดหมดแม็กเลยอีก4ไปโดนคนรถพี่
โอ้โห
น้องชายพี่โดนตรงใกล้หัวใจมากเลย สองน้องชายพี่กับไอ้คนรถพี่เหมือนตายแล้วอ่ะสุดท้ายมันมา จ่อหน้าพี่อยู่อย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วมันก็วิ่งไป ถ้ามันยิงพี่ตายไอ้ที่เหี้ยที่สุดเนี่ยคือไอ้น้องพี่คนที่มีเรื่องเนี่ยเสือกพี่อุ้มพี่คือมันนั่งที่คนขับพวกเพื่อนพอไอ้เหี้ยนั้นไปแล้วเพื่อนแม่งก็เอาคนน้องชายพี่กับคนรถพี่มาไว้ในรถตู้อีกกูขับไปส่งแม่งคามิเลียนขับ
พี่ขับได้เหรอ
นั่นไงโอ้ยหมอเหมือแม่งมา ไอ้เหี้ยนี่ก็หนักมากเนี่ยสองคนเนี้ยพี่ก็คิดในใจว่าไอ้เหี้ยถ้ากูเข้าไปคนกูตายแน่นอนว่าหมอไม่มีไม่ทันน่ะ
ครับ หมอ
พี่ก็เลยขับไปสมิติเวช
เขาเข้าโอ้โหลากตัวเองไปสมิติเวชอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยพอไปเปิดไปตายหน้าห้องฉุกเฉินนะพี่อ่ะเปิดประตูลงปุ๊บ ก็ไม่รู้อะไรอีกเลย
ผมถามหน่อยดิพี่ความรู้สึก ที่แบบร่างกายโดนกระสุนเข้าไปมันเป็นยังไงพี่
ไม่รู้เรื่อง
ฟีลลิ่งอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ตอนมันเข้าไปคือไม่รู้ละ
มันหมดแรงไปเฉยเลยอ่ะคือประเด็นคือพี่โดนเข่าสองข้างแบบพอดีเปี้ยๆเลย
อ๋อออกเข้าพึ่งออกงี้
เข้าออกนี่ซึ่งแม่งไม่โดนอะไรได้ไงไม่รู้นะแต่เดินไม่ได้อยู่6 เดือนนะข้างนี้เข้าตรงนี้เห็นไหม คือมันแล้วก็ออกตรงนี้
แล้วก็ออก
มันไม่มีแรงเฉยๆแต่เจ็บไหมไม่เจ็บไปเจ็บที่โรงพยาบาลตอนพยาบาลเขาสวนล้าง
ล้างแผล
แผลไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้ดูสวนไปสวนมาถูอยู่นั่นน่ะคนความเจ็บไม่ไหวแล้วตายที่พี่เจอมาแล้วแต่ไม่ตาย
มีหน้านะเราก็เลยกลายเป็นคนที่แบบต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเพราะเราเจอเหตุการณ์ที่แบบ
เหตุการณ์มันใกล้ตายอ่ะ
เราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก